สวัสดีครับ พี่น้องแฟนๆ สวนสิบแสน แฟนๆ จ่าจรูญที่รักและเคารพทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็ได้เวลาฤกษ์งามยามดีครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วเรียบร้อย ก็หอบฟางขึ้นไว้บนคันนาทองคำแล้วนะครับ ก็มีแผนการว่าจะปลูกหญ้าครับ ก็ได้ฤกษ์มื้อนี้แหละครับ จัดการซะเลย มีการสั่งซื้อเครื่องสูบน้ำมาใหม่ พี่น้องแฟนคลับนะครับ ลุงแล้วก็น้องนะครับ เพิ่นก็ได้มาซอยกันนะครับ ปลูกหญ้าแพงโกลาครับ พื้นที่ประมาณ 1 ไร่นี่แหละครับ เบิ่งสภาพโลดพี่น้องเอ้ย ยากลำบากหลาย บ่แม่นว่าสิปลูกง่ายๆ เด้ ใช้เครื่องสูบน้ำลงมา เพื่อว่าจะเอามาแช่ขี้ตม แช่ขี้ดินเฮานี่แหละ ให้มันเละนะครับ จริงๆ ก็ต้องคาดก่อนจั่งหว่านหญ้าเนาะครับ แต่นี่ใช้การย่ำเอาครับ เอามือหว่านหญ้า หญ้านี่ก็ไปตัดมาซะก่อนครับ ตัดหญ้าแพงโกลาเป็นหญ้าพันธุ์ครับ ตัดใส่กระสอบมาตอนเช้าๆ นะครับ เสร็จแล้วก็นี่ล่ะ สูบน้ำใส่ แล้วก็ใช้มือหอบหญ้ามาก็หว่าน หว่าน หว่านไปครับ แล้วแต่ความพอใจเด้อครับ ว่าจะหว่านหนาหรือบาง แต่ส่วนตัวผมแล้วผมว่าเฮ็ดบางๆ ก็ได้ เพราะว่าพอมันติดแล้วเขาจะมีการแผ่ออกไปอีกนะครับ หลายเลยล่ะ วิธีการปลูกก็แล้วแต่ผู้อยากจะเฮ็ดเด้อครับเด้อ บางครั้งก็สิได้รถมาปั่นเอาก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้รถควายเหล็กนะครับ มาคาดเอาก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวของสวนสิบแสนของจ่าจรูญแล้วก็ได้แรงงานจากพี่จากน้องนะครับ เพิ่นก็มาซอยกันนะครับ นี่นะครับ ใช้การย่ำลงไปใต้โคนขี้ตมเฮานี่แหละครับ ลักษณะแบบนี้แหละ แม่บ้านก็มาซอยกัน ต้องขอขอบคุณเด้อนะครับ คุณลุงคุณป้าเพิ่นมาซอยนะครับ เห็นสองตายายคงจะเมื่อยนะครับ เลี้ยงงัวเทิงขนฟาง จะว่าอิหยังหลายแนวนะครับ ก็เพิ่นก็มีน้ำใจนะครับ มาซอยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากเด้อเด้ ซุมื้อนี้การที่เอาแฮงซอยกันนี่แทบจะหาบ่เห็นแล้ว บรรยากาศแบบนี้ <laughs> แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นสิได้จ้างอยู่บ่ตินะครับ เอาก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำคือเก่าครับ นี่ น้องชายลักยิ้มเพิ่นก็เหยียบซอยกันครับ เหยียบลงไป พอบ่ได้เหยียบหนาเหยียบนั่นหรอกครับ พอให้จมลงไปจักหน่อยก็ติดแล้วครับ นะครับ โคนเฮามันก็ถือว่าย่างจนล่มพุ้นละ โอ้ เมื่อยขา ขาล้าแป่งแซงเลยมื้อนี้ พุ้นน่ะ ป้าเพิ่นก็มาซอยครับ ซอยกันคนละไม้ละมือครับ ท่อน้ำก็ท่อใหญ่ใหญ่ลากก็บ่มานะครับเทิงเมื่อย ย่างลากโคลน บุกโคลนขี้ตมครับ สภาพเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องครับว่า จะเป็นแบบใดนี่ครับใส่ท่อใหญ่ๆเฮาฉีดไปเลย รอติดตามผลงานครับว่าหญ้าสิงามบ่ปีนี้นะครับ ผมปลูกลงในไร่นาเลยเนื้อที่ประมาณ1ไร่ นะครับยังบ่ทันแล้วดอกปลูกไปทีละหน่อย